สวัสดีครับผม วันนี้ พาท่านผู้ชมหายิงกบด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับ เดี๋ยว วันนี้ขอเปลี่ยนภาษาพูดด้วยครับ เป็นภาษาอีสานด้วยครับพี่น้อง จะเปลี่ยนจากคลิปนี้เป็นต้นไปแล้วครับแล้วก็คลิปต่อๆไปก็สิเป็น บอกเป็นภาษานี้เลยครับเป็นภาษาอีสานเลยครับ พี่ครับเดี๋ยวจะลองยิงมันครับโอ้โหสีใดโตหรือเปล่าครับนะครับ ไปหลุนกันพี่ครับ โอ้ครับพี่น้อง สานี่เลยครับเพราะว่ากบหลายไกลๆบ้านดี โอ้โหมื้อนี้บ่เห็นเลยครับ มื้อนั้นบ่ได้มาหากบคือจังเห็นโดดลงดีครับ ป้าก็หลายครับเป็นตะวันเหแต่ว่ามันบ่แม่นสาผมนะครับผมบ่สามารถว่านได้ ต้องขอเขาครับแต่สานี้ลึกแห้งครับเบิ่ง อื้อปลาบ่อนมีตัวใหญ่ครับอู้กบไปได้ว่าตอนนั้น ผมมาหาจับจีดีเห็นกบกังใหญ่อยู่แถวนี้นะครับนั่งเมบอยู่ อู้ โคบ่ได้ มาหาเอ้ยพ่อมาหากบคือบ่เห็นพอโตครับหรือมีคนยางผ่านไปก่อนน่ะซีแมนเหรอครับ ครับไปลุ้นกันครับ นี่ครับมึงงัวครับ เห็นบ่ไอ้ตัวขาวๆนี่หายแห้งครับ ผมยางพานมือนั่นมันแลนใส่ผมเลยครับ หมาผมก็แลนแล้วครับ ผมก็แลนคือกันครับ หายแห้งครับงัว คนแถวบ้านครับ เดี๋ยวผมลองตีเบิ่งมันจะมีกบโดดลงบ่ อู้เบิ่งปลาบ่นไหมอู้ตัวอย่างไงครับพี่น้อง อู้คือจังบ่มีกบโดดลง ผมก็สิงงยังงงอยู่ครับ มื้อนั้นมื้อบ่ได้มาหากบหายิงนกคือยังเห็นแท้มื้อนี้บ่เห็นเลยครับ พุ่นมึงปลาบ่อนน้ำพุ่น อู้น้ำพุ่นพุ่นไม่หูบ่หูว่ากองมันแนมเห็นบ่ครับไปครับไปหาต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถึงสาต่อไปล่ะ แต่ว่าสานี้มันมีแต่กอบัวครับพี่น้องเดี๋ยวมันเอา มันมีกบอยู่ครับเรื่องมีมีกบอยู่แต่มันเอายากครับ โอ้โห ห่อนครับพี่น้องไปห่อหน้ามาใส่เสื้อแขนยาวไปเลย โอ้ไง เดี๋ยวผมขอพักกำโฮมนี่กัน ว่าลืมบอกไปเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมอาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่า เปิดเทอมครับช่วงนี้เปิดเทอม ก็น่าสิลงคลิปแค่วันหยุดแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เมื่อได้หยุดเรียนก็ได้ไปเฮ็ดคลิปวันเถอะก็บ่ได้เฮ็ดครับผมมีเห็นไทยสิหามีมก็บ่ค่อยมีน้ำหวานครับ ครับ ชมหมาของแลนไปแล้ว ปลาไอ้ผุผมด้วยครับผมแลนไปแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว มันน่าสิได้กินกระแตครับ กระแตมันมัก เริ่มต้นบกที่ผมเคยเว้าในคลิปกันก่อนที่เป็นภาษาไทยด้วยครับ วันนี้ผมขอพัน ภาษาลาวไปเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่า เขียนออกภาษาไทย ภาษาเนี่ยก็มีแต่เนี่ย ปลาไหลครับ แบบน้ำใสครับ เห็นโตปลาเลยครับ โอ้ หาสานี่เดี๋ยวผมไปเบิ่งสระผมกันครับ สระผมก็คือสิมีกบอยู่ละวะครับแต่มันสระมันใหญ่ครับ เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับพี่ครับไป เดี๋ยวพออยู่สระผมนะครับ ครับ นี่ครับปลาอ้อยนี่แหละครับ กับปลาค่อยใหญ่กับใหญ่ครับ อยู่ไก่ปลาย่างครับหืม แบบหนูย่างหลายเลยครับปีก่อน ปีนั้นผมบ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ บ่ได้คิดดอก โหแบบ หนูหลายจริงอยู่ติดไก่ๆป่ายาง หนูบักหลายเลยครับโหแบบมีตัวใหญ่ๆครับ เหมือนผมยิงกับพี่ผมโห หมานอยู่ครับหมาน หมาผมเลยไม่รู้หมาอะไรเขาป่ายางมาแล้วครับ มันน่าสิได้กินกระแต มือนั้นมากนี่ผมมานี่ตัวนี้นะครับกระแตอะไรเห็น โอ้นี่มันแล่นขามทางมามือนั้นผมขี่รถมากับพอผมแบบแล่นขี่รถมาผมก็แล่นตัดหน้ารถผมไปเลย ดีแล้วครับที่รถผมไม่ได้เหยียบมัน หอนครับบ่ได้หอน้ำมาลืมหอ มาถึงขนาดนี้แล้วผมก็ต้องย่างต่อครับไปถึงสระผมหมดแล้วครับ แจ็คสิมีโกบอ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไป let's go ผู้ชมเดี๋ยวผมขอพักให้หมาผมลงน้ำให้มันกินน้ำมัน นี่ หมาลงน้ำมันห่อนครับ แล้วเลยครับปลาย่างนี่นะครับเมื่อนั้นผมย่างมา นี่ครับผมไปทางพุ่นพูนทางนี้แหละครับทางปลาย่าง ผมเห็นห้อยตีนหมาเป็นฝูงครับผมก็บ่ฮู้หรอกเป็นหมาหยัง ว่าหมาจอกอะ ซีแมนแหละครับเพราะว่าเห็นเขาบอกเห็นหมาจอกเป็นฝูงอยู่ ฝูงหนึ่งมีประมาณหกตัวมั้งมีคนเห็นพบเห็นครับ เนี่ยผมเห็นห้อยตีนเต็มเลยครับ ไข่ตีนหมาบ้านแต่มันไม่มีตีนหน่อยๆครับไข่ตีนแมวว่าผมก็คิดอยู่แล้วว่าแมวอย่างสิเป็นอย่างกับหมา ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกฝูงหมาจอกที่เขา เราลือกันให้เขาเห็นครับ โอ้เดี๋ยว ตอนนี้ยังยังไม่ถึงสระผมเลยครับสระผมอีกใกล้ครับเดี๋ยว ยังไปต่อครับ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศเล่นๆซื่อๆหรอกครับนะครับ มาผมก็หามึง ตอนแรกผมไม่ได้ถ่ายครับตอนแรกไม่ทำบุญ คลิปก่อนผมเคยได้กระแตมาตัวหนึ่ง น้ำมันพุ่มนั่นแหละครับแก่ปลายาง ในพุ่มนั่น ปลายผุสีไปเลยครับ มีมือนิ้วสีเลยหมามันแลนไปครับ เมื่อนั้นผมมาคนเดียวครับผมมาเห็นห้อย ตีนหมาเป็นฝูงนะครับ ผมก็ขอคาดเดาว่าเป็นเส้นหมาเจาะครับ ตอนนี้หมาผมดมกินหยังโมโหอยู่ครับ ผมคิดว่าในป่าย่างนี้ยังเหลือหมิ่มอยู่ครับผมผมเคยเห็นหมิ่มมันลงไปกินน้ำแถวสระ ที่ผมไปนั่งเล่น สระญาติผมนั่นแหละ หมาหายแล้วครับหุ่นแล้วอุ้ย เล่นเล่นทางที่ผมเห็นห้อยตีนหมาจอกหรือมันได้กิน หมาจอกกับผมครับ เนี่ยถ้าหมาจอกผมจำได้มือนั้น ตัวนี้บ่เห็นแล้วครับมันกบห้อยตีนแล้ว มันหมดมันน่าสิยาง ยางแค่เธอเดียวนี่ ยางขามกระแทนี่ไปครับหมาจอก หุ่นหมาผม ได้กินกระแตครับ ขึ้นโพสแล้วขึ้นโพสแล้วพี่น้อง ขึ้นกระแตขึ้นต้นนี้แน่นอนครับ ต้นหนึ่งมันปากกาขึ้นครับ โอ้ยเดี๋ยวผม รอเบิ่งกระแตกันครับเห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งหมาผม เนี่ยหมาจอกกันไปทางปุ่นครับทางพูนขึ้นทาง ขึ้นไป อันนี้มันน่าสิเป็น มันโมแมนกินหมาจอกครับอันนี้น่าสิเป็น กินกระแตครับอยู่บนต้นไม้ อุ้ยห้างบดแดงพี่น้อง ห้างบดใหญ่เลยพี่น้องห้างบดแดง อู้นี่กระแตอีกเลยครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว กระแตครับพี่น้องกระแตกระแต พุ่นกระโดดขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้อยู่นี่ครับ อู้ คือบ่ได้แนมเมื่อกี้ผมก็แนมเห็นครับ โอ้ กล่องมันแนมเห็นครับพี่น้อง กระแตตัวบักใหญ่ แต่เขากับโบราณหรอกครับ แต่เมื่อนั้นมันขึ้นกระแตมันอะไรขึ้นตัวไหนไปครับมันเข่าหูหมามันโก้ยได้ครับ โอ้ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ อู้ป้ายดูสีผมเมื่อกี้ ผมบ่ได้แนมพุ่นขึ้นแล้วขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วพุ่นขึ้นแล้วแล้ว อู้ ถ้ากล่องมันแนมเห็นผมก็สิซูมให้เบิ่งเลยครับแต่ คือว่าตอนนี้มันมืดๆครับในกล่องมันมืดๆขึ้นไปแล้วครับพี่น้องกระแต ตัวใหญ่อยู่ครับโอเคครับอันนี้ เป้าหมายของผมคือกบครับไปไหนมาหาเบิ่งกระแตครับโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปสาไกลๆสาผมครับไปสานั่นเพื่อมีกบครับโอเคครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่สาครับ โอเคครับพี่น้อง หอและบุญอันบุญที่มีมอไซค์จอดอยู่ใต้ต้นบุญ สาผมเด้อป้ายบุญส่วนสาบนนี้ สาญาติผม เหมือนนี้กระแตตัวบักไงครับ แต่ผมอนุรักษ์ไว้ครับบ่ได้เอาแต่มือนั้นมัน ผ่าหลี กระแตมันใหม่ขึ้นใหม่ครับมันน่าจะเป็น ในเบิ่งขี้นกครับ เบิ่งขี้นกพี่น้อง ขี้นกบักหลายเลยครับ เบิ่งขาวโพลนๆขาวโพลน มีนกก็สิได้ เรายิงนกตัวพี่น้องนะเดี๋ยวไปลง ไปไล่กบลงสระนี่ครับเบิ่งสระนี่ก่อนค่อยไปเบิ่งสระผมครับโอเคครับ โอเคครับพี่น้อง ผมยังเห็นกบพอโตอยู่ ไอ้ออมสระนี่แหละแล้วไปผมผมจะลองไปเบิ่งสระผมครับ ถ้าผมจะเราก็คือคือสิได้กลับบ้านตัวครับพี่น้อง คือเป็นอย่างวะผมกับโมโหเรื่องการยิงกบแล้วครับ เมื่อวานฝนมันลินครับฝนมันก็ตกมาหลายมื้อแล้วครับ ผมว่าผมยังกบมันเห็นเลยหรือว่ากบไปไหน ต้องไผที่หูสักคอมเมนต์แนะนำผมนะครับว่าให้ยิงกบหน้าไหนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝน อันนี้ผมกำลังสิกำลังสิหน้าฝนแล้วครับพี่น้อง ผมยังไม่เห็นกบจักโตเลย นะครับผมไล่อ้อมนี่อ้อม บ่มีหอดกบหน่อยกบใหญ่กระโดดลงประตู บ่เห็นเลยครับ ปลาบอลมีตัวใหญ่ๆแต่ไม่หลายครับเขาบ่ให้บ้าน โอ้ยังบ่เห็นกบพอโตเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองไปเบิ่งสาผมอยู่บนนั้นเองบนต้นบกม่วงสองต้นอ่ะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่สองนิ้วปลายนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วสี่เลยนี่บนนั้นสาผมนี่ โอเคเดี๋ยว โอ้ แต่เมื่อนั้นที่ผมวานแหเล่นก็พอผมพอผมจูด ห่างสระผมมีกบใหญ่โดดลงตัวหนึ่ง แต่หมูตัวนี้มันยังอยู่อยู่บ่โอเคครับเดี๋ยวไปพออยู่สาครับ พี่น้องเดี๋ยว นี่คือหอดสาแล้วครับ นี่แหละสาผม หน้ามาสคุณแน่จักหน่อยครับ นี่มันนั้นที่พอผมเผาเนี่ยบนนี้เลยครับกบตัวใหญ่กระโดดลงตัวหนึ่ง ผมโมโหว่าสาผมมันกวงไว้หรือเปล่า ลองมึงตีอะไรๆขอบขอบมึงมันสิมีกบโดดลงบ่โอเคครับเดี๋ยว รอเบิ่งครับว่ามันมีกบโดดลงบ่ครับมีคือเมื่อครับ ครับพี่น้อง ผมไล่ตีมันจะทำหุ่น ยังบ่มีกบโดดลงพอโตเลยครับ ไปฟังหุ่นครับ แล้วมันบ่มีกบโดดลงผมก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับโอเคครับ พี่น้องเอ้ย ผม ไล่ตีอ้อมซาแล้วครับ บ่เห็นจักโต บ่เห็นแล้วครับจักโต เดี๋ยวก็สิยังบ่ได้ปิดคลิปเดี๋ยวผมสิลองไปเบิ่งสระทำพูนครับทำต้นไม้พุ่น ครับเดี๋ยวลองไปพอกันอยู่สระพุ่นนะครับ ครับมาถึงละสระ นี่จักบ่ฮู้ว่าฉันมีกบบ่ มีจังไดก็บ่ฮู้เนาะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมแถวบ้านผมหากบยากแล้วครับ นี่ก็เขาก็ไถนาอยู่ ผมลอง ขี้เกียจหามันกบที่มีกบโดดลงบ่ เดี๋ยวไป ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ยผม ตีไปหลายรอบแล้วยังไม่เห็นอยู่ ไม่เห็นกบกระโดดลงสระหูสระอยู่ มาสองสามสระแต่ยังไม่เห็น ว่านะสระแถวบ้านผมใกล้บ้านหมู่บ้านผมเห็นละ กบมันหลายคือตอนนี้ก็เห็นเมื่อนั้นผมไม่ได้มา เห็นกบบักนางหลาย เดี๋ยวลงตุ่มตำตุ่มตำอยู่ครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็คือ พอได้ลุ้นอยู่ แต่ ยังไม่เห็นกบจากโตเลยพี่น้อง เออไผไผมัก หรือว่าไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ แต่ผมอาจจะลงคลิปห่างนะครับบ่อยรอบก่อน เพราะผมเปิดเทอมเปิดเทอมแล้วเทอมที่เจ็ด ลงคลิปห่างๆแน่ ในคลิปนี้ก็มันเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยครับผมก็เลยเฮ็ดคลิป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ผมก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดอยาก มันตกหลายๆผมก็สิอยากลองหาเฮ็ดเบิ่งสิเห็นเฮ็ดคือปีก่อนที่ผมถ่ายคลิปบ่ตอนนั้น ที่ครับ บ๊ายบายครับ